ดีค่ะค่ะประยูนชัยเรือง
ประยูนบ่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ยาชีไปอยู่บ่
ไอ้ปุ๊ไปป่ะปุ๊กับหมิวไปป่ะ เอา
เออเดี๋ยวค่อยเฝ้าบ้านก็ได้ปุ๊ก็ไป
ถามแล้วยิ้มมันอะไรของมันวะ
ยิ้มยิ้มแสดงว่าไปลุง โอ้ยมันไม่เกี่ยว
เพราะว่าที่นั่งมันมี9ที่นั่งก็มี เด็กมาด้วยใครอ่ะ
น้องนาเดียน้องตอง แล้วก็น้องปุ๊อ่ะแม่ดาอยู่เฝ้าพื้นที่
ตอนเนี้ย ก็เห็นรถแค่คันเดียวตอนเนี้ยเพราะว่าเมื่อคืนน่ะคุยกันน่ะที่ประชุมกันน่ะมันมีแค่6-7คนเองที่ไปอ่ะ พี่รอมไม่ไปก็ที่นั่ง พี่รอมว่างไปที่นึงก็ปุ๊นั่งแทนไป
แม่ดาก็อยู่ค่ะ
วันนี้บอกก่อนนะไปเราไป กราบนมัสการ คุณเจ้า ทุกรูปที่อยู่ในงานแล้วก็ ถวายผ้า ห่มพระธาตุให้ท่านก่อน แล้วก็ถวายปัจจัยที่เราปักต้นกันนั่นแหละที่ร่วมบุญกันเนี่ย
อืม
ให้ท่านแล้วก็
ก็เห็นก็
ไปแห่รอบ
ถ่ายคนก็เลยถ่ายไม่ได้
ให้แห่รอบผ้าเนี่ยเหมือนปีที่แล้วที่เราทำอ่ะ
ได้ตัดออกได้
คือจับผ้า
ขาไม่ดีก็
ผืนแล้วนี่แหละ
เขาไม่เคยถ่ายอันนี้
เออถ่ายลุงนี่แหละ
จับผ้าผืนแล้วก็เดินรอบพระธาตุสวดอิติปิโส
แต่ว่าถ่ายค่อยเฉยๆเอาต้องได้ตัดออก
เออ
ฟังนะไม่เป็นไรหรอกค่อยพูดมีแต่ความดีทั้งนั้นมันไม่ได้เสียหาย ใครจะไปเล่นก็ปล่อยเขาไปนะไม่เป็นไร
เขาไม่ได้ถ่าย
นะ
อืม
เออไปยังไม่ค่อยได้
แม่มา
ส่วนคนที่ไม่ได้ไปอ่ะคนไม่ได้ไปก็ดูแลพื้นที่แหละก็อยากแบ่งคนไว้อยู่ที่นี่นะเพราะว่าพื้นที่เรามัน เป็นพื้นที่กว้างเป็นพื้นที่เปิด
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเรามัวแต่ไปกันหมดอ่ะ
ไม่ได
แห่แหนกันไปห้มดคนที่อยู่ที่นี่ มันสำคัญหมดทั้งคนไปและคนไม่ไปแหละ รวมเป็นหนึ่งใจเดียวกันนั่นแหละ ไอ้พวก อกุศลไอ้พวกมารทั้งหลายแหละก็เขียนให้หมดแล้วเนี่ยสัมภเวสีทุกตัวตนเขาก็เขียนมันจะได้ อ่อนกำลังลง เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้พวกนี้มันก็จะอ่อนกำลังลง
เก็บเลยค่ะ
ถูกไหมพี่ชัย
ลุง ประกาศครับ
นู่นไงเป็นถุงนู่นอยู่นู่นน่ะ
ลุงสองอันนี่ครับ
เอ้า ค่อยก็มีแขนสองแขนเนาะค่อยก็อยากถือทำไมอ่ะ
เห็นข้างชิ้นแขนเดียวเนาะครับ
ค่อยๆไปจุด
ของคำใจทำไมไม่หัน
ตะเกียงค่อย
YouTube คนไหนที่ไม่ได้ไปอ่ะใครที่จะปักต้นกันก็ปักซะนะจะได้เอามารวมกันหมดเลย
ค่อยไม่ได้หันค่อย
ถ่าย
ถ่ายได้เอาค่อย
ทำตามกำลังศรัทธาตัวเองอย่าเบียดเบียนตัวเอง แอบไปอ้อนพ่อใหญ่เลยนะพ่อก็ให้ตังลูกหน่อยพ่อนะ
ทั้งคืนเมื่อคืน
มีปลอบมีปลอบนั่นไงมีปลอบ
ไปบ่ครับเด็กน้อยไปนำบ่ลุง
ไป
มีไอ้นาเดียกับตองไปมั้ย
น่าจะกับตอง
ดีแล้วเรามีเด็กบริสุทธิ์เด็กผ้าขาวไปด้วยไป จับผ้าเนี่ยผ้าห่มพระธาตุเนี่ยดี
ปีละหนเด้อครับ ตอนนี้ถือว่าบุญลอยดีเด้อครับ
เอามาใครยังไม่เขียนเนี่ยทนายอุทัยและคุณเพนภรรยาเขียนแล้วนะไม่ต้องน้อยใจนะทนาย เดี๋ยวเขียนทนายธนงทนายนบอีกเอา
เดี๋ยวติดกัน
ทนายนง
เมื่อคืนนี้นะ
บวก ทนายนบใครมีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือ ที่นึกชื่อได้เอามาเขียนให้ท่านด้วยมา ทีนี้ก็จะไล่ม้วนออกไป ก่อนที่ทุกคนจะมารวมตัวกันเนี่ย ใครที่ยังตกหล่นอย่ามาเขียน มีคนรู้จักลุงพลป้าแตนไหม ลุงพลป้าแตน
ด้วยเนี่ยเหลืออยู่100แต่ไม่รู้ใคร มันหาย100ยังไม่ได้ติดมันเลย
ตอนนี้ก็ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
เขียนชื่อ
FC ที่ คอมเมนต์ชื่อมาแต่ละช่องแต่ละช่อง
ทีมงานทนายธรรมรังสี
เริ่มเอามา
ก็
บนผ้ากันแล้วนะคะ
ทนายทั่วประเทศเนาะ
เพราะว่าเขาจะต้องออกตัว
ทนายทั่วโลก
ก็เขียนตามที่ส่งมาในไลน์ส่วนตัวหรือไม่ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะที่ว่าเขียนชื่อ
ที่เป็นสายบุญ
ร้อยโทสาธิ ร้อยโทสาธิพงศ์
นี่มุมนี้ยาว
ว่าเป็นไรลุงเอามุมนี้แหละครับ รมต รท
รัฐมนตรีทุกคนเลยวะ
บ้าน
รมตคืออะไรวะ
ก็
มรุมตุ้มเหรออะไรรมต
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลุงออกกี่โมงครับ
รัฐมนตรี
เดี๋ยวก็ออกแล้วค่ะ
เอารถใครไปบ้างครับลุง
มีคันเดียวค่ะ
รถลุงคันเดียวเหรอครับ
ค่ะ
แล้วคนขึ้นหมดแล้วนะครับลุง
ไม่หมดค่ะเกาะล้อค่ะ
โอเคครับงั้นผมอยู่นี่รอแล้วกันครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
แล้วรถไอ้แฟมิลี่บ้านนาล่ะคะ
เขาจะเลยไปนู่นเลยครับผม
เดินไปไหนคะก็กลับมานี่ก่อนสิคะมาเวียนเทียนก่อนมาเวียน
โอเคครับไม่เป็นไรครับลุงไปกันเลยครับเดี๋ยวผมจะนี่รอ ผมไปผมก็ทำอะไรไม่ได้
สายด่วนจากจิโก
อ๋อค่ะ
ครับผมครับ
สายด่วนจากจิโก เสียงสองก็มา
ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ พ่อฟื้นกับลุงหวางก็ดูแลสวนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำหน้าที่ของเรา ทางด้านนู้นนะคะ นี่นะคะกุหลาบ เก็บแล้วนะคะ
ของใครน่ะ
มีแล้วกินได้
แม่ดาของใคร
ของน้อง
เปิดแล้วบ่ เปิดแล้วบ่
เดี๋ยว
ยังไม่เปิด
มาแล้วครับพี่น้อง
ถ่ายได้ไหมนี่
บอกว่าตอนเขียนแล้วลุง ต้องโดนต้องดี
เขียน
ใครจะเอามาเขียนอีก
ผมเคยเขียนเลยนะ
มาแบบนี้ใช่
เอาจับไปพี่ชาย
เดิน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 
ถึงที่เลยครับพี่น้อง ถึงที่เลย
ล็อกไว้นะ
เปิดเลย เปิดเลย
อนุโมทนาสาธุบุญนะครับ
เอากล้องมาถ่ายเลยเร็วคนดังมา
คนดังมา
ตัวคนดังก่อนครับ
ถ่ายได้ไหม
ถ่ายได้
เขาจะเคลียร์อยู่
ถ้าถ่ายได้ก็
คนดังมา
ไม่เราถ่ายด้านหลังคนดังนี่แหละ
แต่อนาคตไม่รู้จะดับหรือเปล่า
ดังต่อไปเถอะ
อวยพรเขาหน่อยสิ
คนดังให้ดังๆ
นะคะทุกคนเตรียมตัวไปกันแล้วนะคะ
อวยพรให้ดังกว่านี้
การเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัด
เขาดูแลกันอยู่
คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ดังปังปังปัง
น้องตองไปป่ะน้องตองอ่ะ
โอ้ผมไม่ได้ไปไหน
ไปถามน้องตองไปเปล่าเขาไม่ได้ถามเจ้า
ผมไม่ได้ไปเพราะว่าผมไม่ได้ไป
น้องตอง
เอ้า เกี่ยวอะไรกับพ่อตองอ่ะ
แล้วใครจะดูแลล่ะ
โอ้ยมันก็มีแขนมีขาอยู่เนาะ มันก็พูดรู้ภาษาอยู่
โอ้ย
ไปขัดใจลูกอีกแล้วเจ้าเนี่ย
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไป